สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Love Wish นะคะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อคนรักที่ทะเลาะกันไป จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หลังจากนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่า เรื่องราวของพวกท่านจะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกป้องคุ้มครองพวกท่านณวันที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้ ว่าเรื่องราวของพวกท่านจะเป็นยังไง คนที่ทะเลาะกันไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงท่านก็รับไป ถ้าไม่ตรงท่านก็ไม่ต้องรับไปนะคะ เพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวเราดูกันเกิดอะไร Ace of Pentacles ดูว่าจะเป็นยังไง มีใครนะคะ อยากกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็น The Emperor นะคะ คนคนนี้เป็น The Emperor คนนี้อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่นะคะ ที่ดี แล้วก็เป็นคนต่างชาติเป็นข้าราชการระดับสูง ทหารตำรวจ คนมีเครื่องแบบผู้บริหารได้หมดนะคะ King of Pentacles แต่คนนี้เป็นคนนิ่งนะคะ คนที่ท่านทะเลาะไปเนี่ย เป็นคนนิ่ง เป็นคนมีฐานะ ตัวท่านเป็น Queen of Wands เป็นคนเก่งนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่ง ทำงานเก่งมากๆเลย คนนี้อยากจะกลับมา อยากจะกลับเข้ามาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ พลังงานเป็นแบบนี้บางท่าน The Hierophant คนคนนี้เหมือนตอนนี้เขาเข้าใจแล้วนะคะ เขาเข้าใจกับเรื่องราวในอดีต ถ้าพวกท่านจบกันไป คนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเขาจะต้องอยู่ในศีลธรรม เขาจะต้องเป็นคนดีอะค่ะ เขาอยากจะกลับมาเปลี่ยนแปลง เพราะเขามองว่าพวกท่านเป็นคนดีนะคะ Queen of Wands กับ Hierophant เป็นคนดี เป็นคนมีความคิดดี เป็นคนสอนผู้อื่นได้ มีพลังงานแบบนี้นะคะ Seven of Cups แล้วเขาก็มองว่าพวกท่านเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เขาคนเนี้ยมองว่าพวกท่านเป็นคนมีเสน่ห์ทำงานเก่ง ใครก็ชอบอะนะคะ Eight of Swords ปัญหาก็คือ อาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าเขาอาจจะเป็น The Emperor มีกฎระเบียบ มีวินัย พวกท่านอาจจะเคยทำงานร่วมกัน มีปัญหาอะไรที่แก้ไขกันไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นกฎระเบียบ หน้าที่การงานที่แตกต่างกัน อายุที่แตกต่างกัน ความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็เลยมีปัญหาบางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ แต่เห็นไหมคะได้ Ace of Cups ความรักความสัมพันธ์เนี้ยได้หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย คนที่ทะเลาะกันไปนะคะ เขาอยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาขอโทษ อยากจะกลับมาเริ่มอะไรใหม่ๆ สี่ถ้วยเห็นไหมคะ คนนี้ในใจกำลังร้องไห้คิดถึงพวกท่าน เสียใจ เขาไม่น่าไปเลือกสามถ้วยนั้นเลยนะคะ สามถ้วยนั้นวันนี้ไม่มีความสุขแล้ว ก็แสดงว่าในอดีตคนนี้อาจจะเลือกเพื่อนหรือเลือกคนอื่น หรือมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ คนคนนี้ก็เลยกลัวนะคะ ไม่รู้จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยังไง ในอดีตอาจจะจบกันไปอย่างรุนแรง ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบกันไปแบบมีปัญหา ก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามายังไง มามอบโอกาสความรักนี้ยังไง เห็นไหมคะ ความสัมพันธ์นี้ได้เดท เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็เลยต้องจบ แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะท่านเป็น The Empress เห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงที่ดูดีเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็เป็น The Sun ก็แสดงว่าเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกเขา บางท่านก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ท่านทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง บางท่านอาจจะต้องเป็นคนที่เดินทาง บางท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชาการเห็นไหมคะ ขี่อูฐ มีถือธง เป็นคนที่อยู่แถวหน้า บางคนก็อยู่ต่างแดน บางคนก็คบกับคนอาหรับนะคะ บางคนก็อยู่เมืองอาหรับ เมืองร้อนๆนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคมนะคะ หรือท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคม หรือเขาคนนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคมนะคะ เพราะเขาคนนี้บางคนเนี่ยไปไหนก็มีการตั้งแถว มีคนคอยรอรับ ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี เป็น เห็นไหมคะ The Emperor เป็นคนดูดี เป็นคนสูง เป็นคนโดดเด่นนะคะ เป็นข้าราชการระดับสูงได้นะคะ เป็นคนที่มีเครื่องแบบได้ เป็นนักบิน เป็นคนที่ทำอะไรเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นกู้ภัย แล้วก็เป็นคนที่อาจจะผิดหวังเรื่องความรักมามากมายนะคะ คนคนนี้ หัวใจเขาเนี่ยเหมือนตายตายด้านนะคะ กับความรัก ใครเข้ามาก็ไม่มีความสุข ใครเข้ามาก็ไม่เติมเต็มหัวใจคนนี้ คนนี้จึงอยากจะกลับมาคืนดีกับหนึ่งถ้วยที่เขาเคยรัก อยากจะกลับมาคืนดีกับคนที่เขาเคยทะเลาะนะคะ คนที่เขาเคยจบ แต่คนนี้เขามองว่าท่านน่ะเปลี่ยนไปนะคะ สวยขึ้น ตั้งแต่ท่านจบกับเขาไป ท่านสวยขึ้น ดูดีขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น เขากำลังปรับเปลี่ยนพลังงาน ได้ The Wheel of Fortune เห็นไหมคะ คนนี้วันใดวันหนึ่งเขาอยากกลับมานะคะ แต่เขาบอกว่าเขาขอก่อน ขอทำใจ เพราะเขาร้องไห้เห็นไหมคะ เขารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดอะค่ะ รู้สึกแย่กับความสัมพันธ์นี้ที่จบลง แล้วก็มีปัญหาที่แก้ไขไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ ท่านเป็น Queen of Pentacles แสดงว่าท่านก็เป็นคนนิ่งนะคะ เหมือน Twin Flame เป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี หน้าที่การงานก็ดี มีฐานะการเงินก็ดี แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้พบเจอกันโดยไม่บังเอิญนะ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาพบเจอแล้วเขาปิ๊งนะคะ ได้หนึ่งถ้วย เป็นความรักใหม่อะค่ะ เป็นความรักที่รู้สึกลืมไม่ได้อะค่ะ บางคนก็เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง มีเสน่ห์ เป็นคนพูดจาดี เป็นคนใจดี เคยหยิบยื่นโอกาสให้เขา เคยหยิบยื่นเงินทองให้เขากับคน ให้เขาคนนี้ได้นะคะ The Emperor คนนี้ พวกท่านอาจจะเคยดูแลเอาใจใส่เขา ช่วยเหลือเขาทั้งเงิน ทั้งความรัก เอ็นดู เขาตลอดเวลานะคะ วันนี้เขาคนนี้ก็เลยคิดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ทะเลาะและจบกันไป บางคนเป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายสาวโสด อยู่ได้ด้วยตัวเองก็แสดงคนนี้เขามองเห็นแล้วว่าวันที่ท่านตัดจบกับเขาไป เลิกลากันไป ท่านอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่มีเขาคนนี้นะคะ บางคนก็ทำโซเชียลทำอะไรออนไลน์ได้นะคะเป็นคนมีชื่อเสียงโดดเด่น ได้ Temperance เป็นคนเยียวยาจิตใจเป็นนักดูดวงเป็นนักบำบัดได้หมด พยาบาล นักเดินทาง ทำอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาขอดูนะคะว่า คนเนี้ยที่จบกันไปแล้วเนี่ย ทะเลาะกันไปเนี่ย ได้ The Wheel ก็คือเขาจะกลับมานะคะวันใดวันหนึ่งเขาคนนี้จะกลับมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสรุปแล้วความรักความสัมพันธ์นี้เกิดอะไรขึ้นเขาจะกลับมาไหม เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะให้ยืนยันอีกครั้ง แล้วเขากลับมาความรักความสัมพันธ์ของพวกท่านจะเป็นยังไง เขาจะกล้ากลับมาไหมเพราะได้แปดดาบ แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ย แปดดาบค่อนคือแปลว่าตัดจบกันยากนะคะ อาจจะตัดจบกันยากเพราะได้หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยติดกับแปดดาบก็คือเขายังรักยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะเขายังไม่ปล่อย เรามาดูกัน คนนี้ต้องการให้การให้อภัยนะคะ ใต้สำรับ forgiveness เขาบอกว่าที่เราทะเลาะกันไปอะค่ะเขาคนนี้บอกว่า ยกโทษให้เขาได้ไหม ให้อภัยเขาได้ไหมนะคะ พวกท่านก็ บอกเขานะคะในใจว่าพวกท่านจะให้อภัยเขาคนนี้ได้ไหม วันนี้นะคะตัวพวกท่านเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกมีความสุขกับตัวเอง บางคนก็ น่าจะไปทำสวยทำอะไรมาวันนี้บางคนอาจจะดูสวยขึ้นมีความสุขขึ้นนะคะในชีวิต เบรม เขาคนนี้นะคะ อาจจะมีคนโทษเขาว่าเขาผิดหรือท่านอาจจะโทษเขาว่าเขาผิด มีการโทษกันไปโทษกันมานะคะว่าสรุปแล้วที่เราทะเลาะกันเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยใครผิดนะคะ เห็นไหมคะ เขามีหนี้สิน debt pay off จะต้องมีอะไรนะคะ ที่จะต้องจ่าย คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีหนี้สิน ปัญหาของเขาคืออาจจะหนี้สินที่เขาต้องการเงินนะคะ เงินก้อนไปปิดก็ได้นะคะ รอเงินก้อนหรือรออะไร inner child คนคนนี้วุฒิภาวะเนี่ยบางท่านอาจจะโตแล้วนะคะ ได้ Hierophant อาจจะเป็นคนที่ใกล้วัยเกษียณได้ บางคนก็อยู่ในธรรมก็ได้นะคะ ไปบวชเรียน แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ท่านก็เขานะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีวุฒิภาวะความรักแบบเด็กๆ เป็นคนแบบเด็กๆ ไม่โตอะค่ะ เห็นไหมคะ fame and influence แสดงว่าคนนี้มียศมีตำแหน่ง ที่กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีคนจับตาเขา ถ้าเขามาคบกับความสัมพันธ์กับพวกท่าน เขาคนนี้อาจจะมีปัญหา เพราะเขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง อาจจะกระทบได้ negative energy แล้วเขาคนนี้ก็มีด้านมืดๆนะคะ คิดลบๆกับพวกท่าน หรือเขาเนี่ยมองว่าพวกท่านมีความคิดไม่ดี หรือพวกท่านมองเขาคนเนี้ยด้านลบๆ ว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีแบบนั้นแบบนี้อะนะคะ ในพลังงานด้านลบอะค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องมีการให้อะไรกันนะคะ อาจจะต้องมีของขวัญหรืออะไรกลับมาให้อะไรกัน เวลากลับมานะคะ คบกัน ความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังติดเรื่องเสน่หานะคะ ความสวยความงามความเสน่หาที่เขายังหลงไหลในตัวพวกท่านอยู่ Travel ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องเดินทางนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะห่างไกลกัน ดังนั้นเนี่ย เวลากลับมาแล้วความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะต้องไม่โทษกัน ใครผิดใครถูก แล้วก็จะต้องไม่ต้องไม่จะต้องไม่คิดลบใส่กัน อย่าคิดลบอะค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจึงจึงจะกลับเข้ามาได้ ถ้ายังโทษกันไปโทษกันมาว่าใครผิดใครถูก ก็จะสร้างพลังงานลบนะคะ เพราะมีคนใดคนหนึ่งมีวุฒิภาวะในความเป็นเด็กมากๆเลย คิดแบบเด็กๆอะค่ะ คิดไม่โตนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ากลับมาเนี่ย ก็อาจจะมีการทะเลาะกันอีก เพราะมีพลังงานของคนที่ชอบคิดไม่ดีนะคะ negative energy ชอบคิดลบ คิดอะไรสักอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่า แล้วสรุปแล้ว ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ากลับมาในอนาคตเนี่ย จะดีไหมนะคะ เรามาดูจะดีไหม เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เพราะยังมีพลังงานด้านลบอยู่นะคะ competitions จะมีคู่แข่งนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะมีคู่แข่งเพราะมีใครบางคนนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง ที่กระทบกับความสัมพันธ์นี้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเป็น The Sun มีตัวเลือกนะคะ หรือท่านทั้งคู่มีตัวเลือก จึงเกิดปัญหา competition นะคะ มีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้ งั้นเดี๋ยวเราดูนะคะ เดี๋ยวเราดูใบนี้ก่อนว่า แล้ว ความรักความสัมพันธ์นี้คนเนี้ยจะเลือกท่านไหมนะคะ Victim Consciousness ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาเหมือนในด้านความคิดนะคะ ท่านอาจจะตกเป็นเหยื่อค่ะ อาจจะตกเป็นเหยื่อในเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องไตร่ตรองคิดให้ดีก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะอะไร เพราะคนคนนี้เขาจะต้องมีสติให้มากกว่านี้ เขาจะต้องตื่นรู้ ตระหนักรู้กับตัวเขาให้มากกว่านี้ เพราะเขาอาจจะหึงหวงได้แปดดาบ แปดดาบก็แปลว่าหึงหวงมากๆได้ แสดงว่าคนคนนี้เขา negative energy ก็เอออาจจะคิดกับพวกท่านไม่ดีค่ะ นะคะ มีความคิดลบๆ คนนี้ คนนี้จะต้อง คนนี้จะต้องเปลี่ยนความคิดก่อนนะคะ ไม่งั้นกลับมาก็อาจจะเป็น toxic อะนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็จะวนเวียนแบบนี้ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ถ้าเขาไม่ตื่นรู้ ก็จะมีคู่แข่งเรื่อยๆ ถ้าคนคนนี้ไม่เข้าใจกับเรื่องความรัก ถ้าเขายังโทษคนอื่น ไม่เข้าใจตัวเอง ว่าวุฒิภาวะความรักเขาเป็นเด็กอย่างเงี้ย เอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะ มีพลังงานลบๆปัญหา แล้วมันก็จะวนเวียนแบบนี้ละค่ะ ดังนั้นใต้สำรับเป็น Patience ดังนั้นความรักความสัมพันธ์นี้ต้องใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆคบไปเรื่อยๆ ถ้าเร่งรีบ ความรักความสัมพันธ์นี้ท่านปวดหัว จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ เป็นวงกลม นะคะ ไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้น ก็จะทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้วก็โทษกันไป โทษกันมา เพราะอาจจะมีเรื่องหึงหวง เพราะมีคนใดคนหนึ่งโดดเด่นในสังคม อีกคนก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี้ยก็จะมีความเจ็บปวดอยู่ในหัวใจ คนใดคนหนึ่งอาจจะคิดว่าโดนหลอกอะนะคะ หรืออะไรแบบนี้ ดังนั้นพวกท่านนะคะจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดกับความรักความสัมพันธ์นี้ ใจเย็นๆ ค่อยๆคบกัน แล้วก็ต้องมีสตินะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ต้องมีสติ อย่าหึงหวงให้มาก ต้องพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ ไม่งั้นความรักความสัมพันธ์นี้ไปยากนะคะ เดี๋ยวเราวิจอ่านแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ งั้นเดี๋ยว The Love Wish นะคะ จะดูให้นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ย จะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานอะไร พวกท่านจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์นี้พวกท่านจะต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าความสุขเกิดจากตรงไหน รักตัวเองให้มากๆ แสดงว่าคนคนนี้ขาดความมั่นใจก็เลยหึงหวงตลอดเวลา Communications พวกท่านแต่ต้องหนึ่งเข้าใจตัวเองก่อนตระหนักรู้ในความรัก แล้วก็พูดคุยกันนะคะ แล้วก็พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ด้วยความเข้าอกเข้าใจว่าต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เห็นไหมคะ Divine Counterpart เพราะพวกท่านเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำพามาพบเจอกัน เหมือนบุญสัมพันธ์กันนะคะ Confessions ดังนั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ได้หนึ่งถ้วยจำได้ไหมคะ คนใดคนหนึ่งจะต้องพูดความจริง อย่าโกหก พูดความจริงออกมาว่ารัก แสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเนื่องจากเขาเป็น The Emperor นะคะ The Emperor คนนี้ น่าจะตกหลุม รักพวกท่าน แต่ไม่กล้าพูดออกมาเหมือนเสียศักดิ์ศรี ไม่กล้าแสดงความรักออกมา อาจจะเป็นคนปากแข็ง เป็นคนแบบนิ่ง เหมือนหนังเรื่องโกโบริอะค่ะ อังสุมารินต้องตายก่อน โกโบริถึงจะพูดว่าผมรักคุณอะไรแบบนี้ เนี่ยค่ะ ปัญหาเป็นแบบนี้ คนนี้เขาจะต้อง confessions ก็คือจะต้องพูดออกมา เขารู้สึกยังไง เขาก็ต้องพูดออกมานะคะ self limiting belief เห็นไหมคะ เขาอะ limit ตัวเองในความเชื่อของเขา เขาจึงมี ด้านลบๆมากมายในความคิดของเขาคนคนนี้ negative thought มากๆเลย เป็นคนที่คิดลบมากๆเลย เชื่อว่าตรงนี้ทำไม่ได้หรอก ตรงนี้ได้แค่นี้ เปลี่ยนปรับปรุงไม่ได้หรอก คือ คือคนนี้จะต้องมองโลกให้สดสวยกว่านี้ มองโลกให้บวกกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ คนนี้เหมือนสับสนในตัวของเขาเอง คนนี้น่าจะมีอดีตที่ไม่ดีนะคะ เรื่องราวในเด็กๆเขาอาจจะไม่ดี เขาจึงสับสนในความคิดของเขา หัวใจที่เขาเคยโดนทำร้าย ทำลาย ด้วยคนอื่น หรือ หรือความสัมพันธ์นี้ที่ถูกทำ ทำ ทำร้าย เขาจะต้องปรับปรุงและแก้ไข เหมือนคนนี้ยังติดกับความรู้สึกที่เจ็บปวดที่โดนทำร้ายมาในอดีตนะคะ ดังนั้นเขากลัวที่จะเริ่มความสัมพันธ์ ดังนั้นคนคนนี้จะต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้ไปยากค่ะ ไปยากจริงๆ จะ จะไม่มีเขาเรียกอะไร เหมือนมัน ไม่สามารถมีความสุขได้อะนะคะ เดี๋ยว The Love จะขอสรุปใบเดียวเลยนะคะ ว่า แล้วความรักความสัมพันธ์นี้สรุปเป็นไปได้ไหม ถ้าคนนี้เข้าใจ ในความรักแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดูใบเดียวเลยนะคะ เขาจะได้ไหม จะดีขึ้นไหม คนนี้ก็ยังนิ่งนะคะ เขาก็เป็นคนนิ่ง คนนี้ก็จะเป็นคนไม่พูดนะคะ ไม่พูดค่ะ คนนี้ก็จะเป็นคนไม่พูด ก็จะแบบนี้ แต่ใต้สำรับได้ อัคคมายก็คือคนเนี้ย เขาก็จะเล่นแร่แปรธาตุกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้ละค่ะ ทำให้ท่านทุกข์เพื่ออยากได้อะไรทำให้ท่านทุกข์เพื่อวิ่งตามเหมือนเป็นเกมความรักนะคะ คือดูรวมๆพลังงานเหมือนเป็น เนื่องจากคนนี้มีหน้าที่การงานที่ดีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีโดดเด่นในสังคม ดังนั้นคนคนนี้เขาเนี่ยก็ยังทำตัวเองเป็นอิสระ เพื่อที่จะได้อะไรนะคะกับคนอื่นเหมือนเขายังไม่อยากผูกมัดอะนะคะดังนั้นคนคนนี้เขาอาจจะเล่นแร่แปรธาตุเพื่อให้ได้อะไรมาดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกลัวที่จะผูกมัด กลัวที่จะเข้าไปรักใครคนหนึ่งเพราะกลัวเจ็บปวดในอดีตคนนี้น่าจะเคยมีครอบครัวเพราะได้ Hierophant แล้วครอบครัวอาจจะเคยพังมาก่อนผิดหวังในความรักมาก่อน แสดงว่าคนคนนี้เวลารักใครแล้วเขารักมาก เขาจึงกลัวที่จะผูกมัดน่ะนะคะได้แปดดาบ พลังงานเป็นแบบนี้เลยดังนั้นความรักความสัมพันธ์นี้นะคะณวันที่เข้ามาดูคลิปนี้ถ้าพวกท่านจะไปต่อนะคะ จะต้องใจเย็นอย่างเดียวนะคะ ใจเย็นๆอย่างเดียว ต้องเข้าใจกันเปิดใจคุยกัน แล้วต้องคบนานๆแล้วก็อาจจะค่อยๆทำความรู้จักกัน ความรักความสัมพันธ์เนี้ยถึงจะดีนะคะในอนาคต ถึงจะแก้ไขได้นะคะ ดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะว่ายังไง จะแนะนำยังไง เห็นไหมคะขึ้นใบ ใบเดิมเลยอะค่ะ กับคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ให้ท่านเลือก เดินทางชีวิตเองนะคะ I am who I choose to become ให้ท่านเลือกเดินชีวิตอย่าให้สังคมรอบข้างนะคะมาทำบีบบังคับให้ท่านเลือกเดินชีวิต เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ท่านน่ะรู้จักการให้อภัย แล้วก็รู้จักความรักนะคะ รู้จักการขอโทษ แล้วก็ให้ท่านน่ะมองไปข้างหน้า อย่าให้คนอื่นเนี่ย เอาเรื่องราวต่างๆการนินทาหรืออะไรเนี่ยมาบีบชีวิตท่านให้ท่านเป็นคนแบบนั้น อย่าให้คนอื่นมาชี้นำทางในการเลือกเดินชีวิต หรือเลือกความรักนะคะ ท่านจะต้องรู้จักหัวใจตัวเองเข้าใจตัวเอง ถ้าท่านรู้สึกคุยกับคนนี้แล้วดี ถึงท่านจะเป็นผู้นำ เป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ มีตำแหน่งมีหัวโขน แต่ถ้าท่านคุยกับคนนี้แล้วท่านรู้สึกดี รู้สึกรัก จากใจของพวกท่าน ท่านก็ต้องเลือกคนจากใจของพวกท่าน อย่าเลือกเพราะ โอ้ คนอื่นมาพูด คนนี้ไม่เหมาะสม คนนั้นไม่เหมาะสม เพราะอะไร เพราะคนอื่นไม่ได้มาอยู่กับท่าน คนอื่นไม่ได้มาใช้ชีวิตรักกับพวกท่านนะคะ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านจงเป็นตัวของท่าน จงรักคนที่ท่านรู้สึกว่ารัก จงรักคนที่ท่านรู้สึกว่าใช่ อย่าให้สังคมมาบีบบังคับ ว่าท่านจะต้องเลือกคนนั้นคนนี้เพราะความเหมาะสม ความเหมาะสมไม่ได้ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ The Love Wish ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe The Love Wish รักทุกท่าน ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ